สบายดี
สบายดี
เฮ็ดหยัง <laughs> เฮ็ดหยัง เราเอาตัวเขียดมาโชว์ เมื่อคืนนี้เฮาไปไต่กบไต่เขียด แต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่าย เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ไฟดับใช่ไหมคะ ฝนตกแล้วก็ไฟดับ แล้วก็เลยไม่มีไฟนะคะ แต่ว่ามีไฟฉาย ก็เลยว่าไปไต่กบ ได้หลายบ่ ได้หน่อยเดียวเนาะ
หลาย
หลายว่าซั่น นี่ <laughs> อันนี้เฮาจะอบกินตอนนี้ อันนี้คือเฮาจะเฮ็ดแห้ง แบ่งเป็นสองส่วน มันก็หลายหน่อยหนึ่งเนาะ แม่นบ่ เธอได้กี่ตัวคะเมื่อคืน เมื่อคืนนี่อัน เขาเจ้าไถนาแล้วเนาะ โตเนาะ ก็เลยว่าลำบากหน่อยหนึ่ง มีแต่ว่าเฮาย่างอยู่แค่นาหั่น ไปตากได้บ่สาว ไปเลยครับ ไปตากแดดครับ มีเกลือ แป้งนัว แล้วก็ไปตากแดด ตัวนั้นเฮาจะกิน ตากแดดติ
แม่น
มาเลย ฝนตก ไม่นะ ไม่เป็นไรนะ ใครบอกว่าฝน วันนี้แดดแรงนะ อันนี้เฮาจะไปคั่วตัวนี้กิน ไปครับ ไปขุดข่า
ขุดหยัง
ไป เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปขุดข่ากัน โอ้ เย็นมาก ที่นี่คือเลี้ยงกบค่ะทุกคน อะไรนี่พอแกเราดอง เลี้ยงกบ แต่ว่าเอาออกไปหมดแล้ว เหลือไม่กี่ตัวค่ะ เลี้ยงกบ กบที่มันให้หัวอาหารหั่นนะ บ่แม่นกบ บ่แม่นเขียดธรรมชาติ เป็นกบค่ะ ที่ไหนคะ มัน อันโลตาเอาไปเลี้ยงอยู่ค่ายหมดแล้วเนาะ เมื่อวานนี้เพิ่นมาเอา ซื้อมาประมาณ 500,000 กีบนี่แหละ ได้หลายโตเติบ เลี้ยงประมาณ 2-3 มื้อ มันใหญ่ไวใด นี่ มันใหญ่ไวนะ พุ้น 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 ก็หลายตัวอยู่นะ อันนี้คือเขาเจ้าซอกบ่เห็นบ่ จังอันปล่อยไว้ ไป ขุดข่ากัน จะไปอบตัวเขียดกิน นี่จะเป็นวิวหลังบ้านค่ะ วิวหลังบ้านสวยมากค่ะทุกคน ก็ดู เขาก็ดูพังต่อ จะเป็นวิวหลังบ้าน หญ้าตึบแล้ว ได้บ่
บ่ได้บ่มีบ่เห็น
บ่ได้บ่มีบ่เห็น งืดคันบ่มีค่า อ้องอ่ะ มีไหม
นี่ เอ้ย
ได้และบ่
ได้
มีแค่นี้เหรอ
นี่
มีสองอันเหรอ เอาได้แล้วได้แล้ว
พอติ
พอแล้ว พอแล้ว
บ่ บ่พอ
สิเอาอีกว่าซั่น พอแล้วไม่ต้องขุดแล้วเธอ
เนาะ
เนาะ
โอ้ โอ้
เธอจะเอาไปทำไมเยอะแยะขนาดนั้น
บ่กินค่ะ
โอ้ย เธอเนี่ย ฉันเสียดายมัน <laughs> มันไม่ออก พอแล้ว พอแล้ว ไป เธอกะจะขูดให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย ฉันจะไม่ได้ขายดอกมันเลยใช่ไหมเนี่ย ละเจล ไป วิวหลังบ้านสวยค่ะ คันถ้าขึ้นไปเฮือนอา เฮือนอาอยู่เทิงเนาะ ขึ้นไปเฮือนอานี่จะเห็นหมดเลย งามกว่านี้ เธอเอานี่สิ เอาผักหอมสิ อันนี้จะเป็นผักหอมที่อยู่ทางหลังบ้านนะคะ หอมแป้นใส่กับ
โอ้ จุ
อบเขียด เมื่อคืนไปไต่เขียด เมื่อคืนสองเอ้ยน้องไปไต่เขียดเด้อ
พอติ
เบิ่ง หลายบ่ โอเค ไป เก็บผักหอมอันนั้นเด้ นี่นี่นี่ ทั้งพูด ใช่ ใช่ อาจิแชร์ค่ะ โอ้ แกไม่ต้องเหยียบอันนี้สิ อันนี้ก็เป็นผักหอมเหมือนกันนะ <laughs> แล้วหอมบัวละพา เธอไม่ต้องเหยียบสิ บ่งามว่าซั่น จะไดนี่ เธอไม่ต้องเหยียบสิ มันก็ได้กินอยู่นะ เฮ็ดเลือดแปลงเป็ดกินเนาะ แต่ผักหอมอันนี้คืองามแฮงเนาะ แม่นโตเนาะ
แม่น
จักมันงามอีหยัง พอแล้ว ไป ใส่ผักหอมแบบนี้แหละ มันจังหอม เออ เธอเอาหัวไชไคเด้
ไหน
ไปเอาทางพุ้นก็ได้
เอาไปเลย
เอาสักสองอันนะ เออ ไปค่ะ ไป ตอนนี้คือเรากำลังหั่นเครื่องหอมเพื่อจะตำแล้วก็จะมาผัด
เขาจะตายเหรอ
กบนะคะ ใช่ใช่กะทำกับข้าว ยากบ่ยากบ่บ่ยาก พอละที่ดอกเตอร์
พอติ ทิ้ง
อืม Désolé. โอ้นี่จะเป็นพริกแห้ง <laughs> คุณแม่ฉันเอาไว้ที่นี่แบบดีเลย ให้มันหับอันนั้นทุกมื้อ ใส่ที่นี่ครับ แล้วก็จะมาตำครับ เร็วๆเร็วๆหิวข้าวแล้ว
พอไหม
ให้มันเผ็ดๆเลย
เอาอีก
เออ น่าจะพอแล้วปะเนี่ยสี่ลูกห้าลูก
แล้วเอานี้ใส่
ใช่ ใช่ค่ะ กระเทียมก็เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นกระเทียมจากเมืองสิงห์ เป็นกระเทียมที่เม็ดเล็กมากๆทำกินค่อนข้างลำบากนะคะ แต่ว่ามันอร่อยมาก หอมที่สุด แล้วก็ดูเราดู โอเค ไป โอเค พอละ ยั่ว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 เด้อพี่น้อง อุ้ยเธอฝนมาหรือเปล่า หรือเปล่า ว้าวหอมเลย หมดหรือยัง อู้เครื่องเทศเยอะมาก เครื่องมันหลายกว่าตะเขียดซัมติกโปกโปกลา อุ้ยหอมมากเลยเธอ หอมที่สุด จิ้มไหม
หมด
จิ้มไหม
หมด
หมดแล้วเหรอ โอ้โห พวกเธอดูสิน่าอร่อยมากเลย ทีนี้ก็เราก็จะผัดให้มันสุกๆละค่ะ มันอร่อยไหม
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ฝีมือ
<laughs> ฝีมือ <laughs> โอ้ให้จักคะแนน
ร้อย
100/100 ใช่ไหม
ร้อยไปเลย
100/100หรอ100/101อร่อยเกิน ว้าว หม้อก็ดำของกินก็อร่อยน่าอร่อยไฟก็แรง ครับ มีอะไร ผู้สาวกินกบ ให้ดู ว้าว อันนี้เมนูที่สอง ของโปรดเลย ทำอะไรคะ คั่วไข่ใช่ไหม เอาแต่อันอ่อนๆ
รู้
ไปคั่วใส่กับอันไข่ใช่ไหม
ซ้าย
ซอย ซอยค่ะ เร็วๆเร็วๆอยากกินข้าวเร็วๆ
นี่ผักเมื่อวานเหรอ
ฮะ
ผักเมื่อวาน
ใช่ อันนี้คือผักเมื่อวานที่เราไปเอา ไม่เป็นไร
เยอะ เยอะ
<laughs> ใส่ซอสจีนใช่ไหมคะ อันนี้อร่อยนะคะ
พอไหม
พอแล้วค่ะ มันจะเค็ม ใส่แค่ฝาเดียว ไข่2หน่วยกับผัก ตีให้เข้ากันค่ะ โอเคครับ น้ำมันเล็กไปหรือเปล่า ใส่อีกนิดนึง ได้แล้วค่ะ ตีไข่ให้มันแตก เร็วๆน้ำมันจะร้อนก่อน น่ากินหรือเปล่า
น่ากิน
ก็ปัว ว้าว ว้าว น่าอร่อย นี่ค่ะ โอเคครับ โอ้ย น่ากินมากเลยเธอ นี่อาหารจานเด็ดของเฮามื้อนี้ก็คือนี่เลย ฝีมือของนาง นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็อาหารจานโปรดเหมือนกันเด้อ ผักคือเฮาไปเอามื้อวานนั่นเด้อเนาะ นอเด้แม่นบ่ โชว์นอเด้ แซ่บบ่
แซ่บ
นี่คือมื้อวานเฮาไปเอานอ แล้วเมื่อคืนนี้มาต้มนะ อาหารประมาณนี้ อันนี้แกงจืดค่ะทุกคน ฉันทำเอง กินข้าวกัน มาค่ะ อร่อยหรือเปล่า
อร่อย พี่
<laughs> ลองเอานี้สิ กินให้เขาดูสิ มีไข่ด้วยใช่ไหม ให้ดูไข่ โอเค ฉันก็หิวแล้ว <laughs> มากินข้าวกัน